ตัวแทนชาวบ้านพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนหนึ่งครับเข้าไปตรวจสอบการปรับหน้าดินภายในโกดังเก็บกากแคดเมียมของบริษัทเอกชนนะครับอยู่ในตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองจังหวัดตากครับเบื้องต้นมีการปูแผ่นดินเหนียวสังเคราะห์แล้วก็จัดทำร่องระบายน้ำนะครับหลังจากการตรวจสอบชาวบ้านบอกว่ายังคงมีความกังวลเรื่องของการรั่วไหลอยากจะขอให้เพิ่มแผ่นปูพื้นสังเคราะห์ครับแล้วก็เชื่อมแผ่นให้แน่นหนาเพื่อความปลอดภัยด้วย
ตอนนี้ที่เราคุยกันมากที่สุดนั่นคือบ่อ 5 ที่มีการเอาแคดเมียมไปอยู่สมุทรสาครชลบุรีและกรุงเทพ แต่บ่อ 4 แทบจะไม่มีการพูดคุยเลย ซึ่งขุดไป1 ใน 3 หรือ1 ใน 4 ของพื้นที่บ่อ แต่ตอนนี้แคดเมียมตรงนั้นไปอยู่ในโรงเก็บของส่วนของโรง warehouse ซึ่งไปกองไว้เฉยๆไม่ได้อยู่ในถุง big bag หรืออะไร ทุกวันนี้ในภาพข่าวแทบจะไม่ได้พูดคุยกันหรือในเวทีของชุมชนกับตัวบริษัทก็แทบจะไม่ได้คุย ตรงนี้มันต้องมาคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราวว่า step 1ที่พัก step 2เรื่องการสร้างบ่อ
นอกจากไปดูหน้างานแล้วนะคะ ยังมีตัวแทนชาวบ้านอีกส่วนหนึ่ง พร้อมกับทนายความเดินทางไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองพิษณุโลกนะคะ ให้มีคำสั่งทุเลาการบังคับคำสั่งขนกาก แคดเมียมกลับมาที่จังหวัดตาก เพราะเกรงว่าจะได้รับผลกระทบด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ ตัวแทนชาวบ้านนั้นบอกว่าหลังเข้าตรวจสอบโกดังพักแร่ก็พบว่าหลายจุดยังมีความเสี่ยง ยกตัวอย่างเช่น หลังคาที่ไม่ได้มีการป้องกัน ถ้าหลังคารั่วแล้วเกิดฝนตก อาจจะมีน้ำไหลออกไปยังชุมชน รวมไปถึงพื้นบริเวณที่จัดเก็บ ก่อนหน้านี้ทางส่วนราชการเนี่ยรับปากว่าจะเทคอนกรีต หรือปูด้วยยางแผ่น หรือว่าแผ่นดินเหนียวสังเคราะห์นะคะ แต่ผลออกมาไม่ได้เป็นไปตามที่แจ้งไว้ก็เลยมีความกังวลว่าถ้าชำรุดหรือรั่วไหล จะเกิดอันตรายหรือไม่ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอศาลพิจารณาค่ะ
มันไม่เรียบร้อยเลย ไม่มีการ แบบว่าเทลูกรังไว้อย่างเดียวอะ แล้วมันชาวบ้านก็ทุกข์ใจ ว่าจะไม่มีความปลอดภัยอะ ก็เลยมานี่แหละค่ะ
เรากลัวว่ามันจะทำให้เราเป็นยังไง
ใช่กลัวแบบว่าเป็น เจ็บป่วยอะไรเงี้ย แล้วของไอ้ทรายเดี๋ยวนี้เป็นมะเร็งกันเยอะเลย เขตหนองบัวใต้เนี่ย
ตามข้อมูลที่เผยแพร่ออกมานะครับพื้นที่เก็บกากแคดเมียมเป็นโกดังมีพื้นที่ประมาณ 2,200 ตารางเมตรครับสามารถเก็บกากแคดเมียมได้กว่า 14,000 ตัน นอกจากการปูพื้นแล้วก็ยังเตรียมบ่อสำหรับรองรับน้ำฝนที่อาจจะรั่วไหลมาจากหลังคานะครับโดยการติดตั้งปั๊มน้ำเพื่อสูบน้ำเข้าสู่ระบบบำบัดด้วยตอนนี้กำลังเร่งซ่อมแซมบ่อฝังกลบหมายเลข 5 ครับก่อนจะฝังกลบกากแร่ทั้งหมดนะครับคาดว่าจะทำการปิดบ่อได้ในเดือนกันยายนปีนี้ครับ